ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนการ ประกอบถุงผ้านะคะที่เป็นถุงซิปฝากระเป๋านะคะก็คือตัวนี้นะคะหลังจากที่เรา ถักลายนะคะประกอบซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ ขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็คือการประกอบนะคะถุงผ้านะคะที่เป็นตัวข้างหลังตัวนี้นะคะ ก็จะมีประกอบนะคะหนังหมูนะคะประกอบเข้ากับผ้าซับนะคะแล้วถึงจะมาประกอบเข้ากับตัวฝาด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันก่อนนะคะว่าหลังจากที่เราเสร็จแล้วนะคะก็คือตัวนี้นะคะ ให้ดูตัวนี้นะคะหลังจากที่เราประกอบซิปนะคะถักลายเสร็จเรียบร้อยประกอบฟองน้ำนะคะประกอบซิปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีถุงซิป โผล่มาด้านหลังแบบนี้นะคะ สังเกตนะคะเวลาเราประกอบซิป พลิกผ้าไปซ้ายขวาปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นฟองน้ำโผล่ตรงนี้นะคะแต่หน้าถ้าในกรณีที่เป็นฝากระเป๋าเนี่ยถ้าสมมติว่า เราไม่ประกอบนะคะ เราไม่ประกอบตัวปิดตัวนี้ ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะคะเนื่องจากว่าเรามีถุงผ้าปิดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะสมมติในกรณีลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้ นะคะ ก็ถ้าตัวนี้ปิดแล้วก็ไม่เห็นนะคะคือปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้นะคะแต่ว่าบางคนบอกว่าอยากปิดนะคะเดี๋ยวครูอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะหลังจากที่เราเย็บถึงขั้นตอนตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะมีผ้าซับนะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นนะคะเพื่อจะมาปิดตรงนี้นะคะตัวนี้ก็จะมาปิดตรงนี้นะคะแต่ว่าลักษณะการปิดเนี่ยเราจะปิดก่อนที่เราจะเอาตัวนี้ทับลงไปนะคะตอนนี้เดี๋ยวครูก็จะทากาวนะคะบริเวณที่เราจะประกอบ ผ้าซับด้านข้างนะคะ ครูก็จะทากาวด้านนี้นะคะด้านที่เราโชว์ค่ะนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะอาจจะทาด้านนี้นะคะเอาเศษผ้าที่เราเหลือนะคะมาประกอบใช้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านนี้ครูก็จะทาเปิดตัวนี้ออกไปนิดนึงนะคะ ทากาวตรงนี้นิดนึงนะคะ ทากาวด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ดึงตัวนี้ออกนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ พอด้านนี้ปุ๊บนะคะ ผ้าซับที่เราทากาวเมื่อสักครู่นะคะก็คือด้านที่เราโชว์นะคะ เราก็จะปิด ตัวนี้นะคะ เราจะปิดลักษณะนี้นะคะ ปิดไปด้านตรงข้ามกันลักษณะนี้นะคะพลิกไปด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วค่อยพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะนะคะ ตัวนี้เราก็จะมาทากาวเก็บนะคะ เก็บตรงนี้ ตัวนี้เดี๋ยวครูทากาวด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะทากาวโดยเฉพาะขอบตัวนี้นะ ต้องมีนะคะ ตัวนี้อยู่นะคะ ส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะครูก็จะประกอบนะคะ ตัวนี้ ไปติดขอบด้านบนลักษณะนี้ นะคะส่วนด้านนี้ก็ทาริมท้อง ด้านหลังของตัวผ้าซับนะคะ ด้านนี้นะคะสังเกต ผ้าซับตัวนี้ ครูเปิดตัวนี้มานะคะแล้วก็ทากาวลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยพลิกตัวนี้กลับไปนะคะสังเกตที่เป็นตัวนี้ กลับไปด้านนี้นะคะก็ไปเก็บตัวนี้ให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ อันนี้คือทากาวนะให้ชิดก่อนนะคะ แล้วก็ไปตัดผ้าซับส่วนที่เกินสังเกตไหมคะครูปิดอย่างนี้ นะคะ เราก็ไปตัดผ้าซับส่วนที่เกินฝั่งนี้ออกนะคะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะหลังจากที่เราประกอบตัวนี้เสร็จนะคะ ตัวนี้ นะคะพอได้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไปตัดผ้าซับนะคะส่วนที่เกินตัวนี้ออก นะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเก็บรายละเอียดนะคะ ด้านนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราตัดปุ๊บเนี่ยสังเกตนะคะผ้าซับตัวนี้จะชิดเสมอขอบด้านนี้ตัวนี้จะไม่มีผ้าซับโผล่แล้วนะคะ ด้านนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ปิดลักษณะนี้ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ตัวนี้ ครูก็จะปิดด้านนี้ไว้นะคะพอตัวนี้เสร็จนะคะ เราก็จะเริ่มนะคะปิดนะคะ ตลบผ้าไปซ้ายขวาลักษณะนี้นะคะเราก็พลิกผ้ามาด้านนี้นะคะ แล้วใช้ปากกาวาดหนังนะคะวาดขอบเขตที่เราจะทากาวนะคะก็คือลักษณะนี้ นะคะส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะให้ทากาว นะคะสังเกตนะคะ เวลาครูมาวาดปุ๊บเนี่ยตัวนี้ตำแหน่งที่เราจะทากาวนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะทากาวขอบนะคะด้านนี้นะคะขอบด้านนี้ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะทากรอบริมๆตัวนี้นะคะด้านนี้ก็ติดให้เรียบร้อย นะคะก่อนที่เราจะไปทาด้านนี้ ให้หาด้านข้างในตัวนี้ก่อนนะคะขอบที่เมื่อกี้เราเปิดเพื่อไปติดตัวเก็บรายละเอียดตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ ด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็เก็บไปเลยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเก็บนะคะทากาวเพิ่ม นะคะริมด้านนี้นะคะเก็บ ตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นขอบตัวนี้ก็จะแนบอยู่ด้านนี้นะคะ เก็บขอบนะคะตอนนี้เราก็ทากาวนะคะทากาวด้านนี้ บริเวณที่เป็นผ้าซับนะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็ทากาวให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะนะคะหลังจากที่เราทากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากาวแห้งนะคะ เราก็พลิกผ้ามาด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะพลิกผ้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาดึงตัวนี้นะคะให้สุดกับสีที่เราเย็บนะคะที่เป็นแนวซิปค่ะนะคะตัวนี้ สังเกตนะคะดึงให้สุดเลยนะ ให้ชิดตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรารูดซิปเนี่ยมันจะไม่ไปโดนเวลาเรารูดนะคะ ตัวนี้ นะคะแล้วพลิกมาด้านนี้นะคะ กดตัวนี้ นะผ้าซับให้มันชิดขอบนะคะ ชิดขอบกับหนังที่เราทากาวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเวลาเราทากาวปุ๊บเนี่ยถ้าตัวนี้ ไม่มีกาวอยู่เนี่ยเวลาเรากดเนี้ยมันไม่อยู่นะคะ ฉะนั้นใช้มือสองข้างกดนะคะ กดลายตัวนี้ให้มันอยู่นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ไปกดตัวนี้ให้อยู่ริมด้านนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้ผ้าซับแนบนะคะ แนบกับชิ้นงานที่เป็นตัวขอบหนังที่เป็นตัวถักนะคะอันนี้ พอตัวนี้ปุ๊บนะคะให้ใช้ค้อนทุบขอบตัวนี้เบาๆนะคะล้ม ตัวนี้นะคะเริ่มเก็บขอบตัวนี้ หลังจากตัวนี้ถ้าสมมติเวลาเราติดปุ๊บเนี่ยมันไม่อยู่แบบลักษณะนี้นะคะมันเปิดให้สาใช้กาว นะคะกดให้อยู่เพราะบางทีเราถักลายปุ๊บเนี่ยมันมี ตัวสกอตเทปนะคะบางคนติดสกอตเทปอยู่ริมๆค่ะเวลาเราทากาวมันอาจจะไม่ค่อยสนิทอะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้นะคะกดเข้าไปนะคะ กดนะคะ นะคะแล้วก็ตัดผ้าส่วนที่เกินออกนะคะ ก็คือให้ชิดขอบตัวนี้เลยนะคะ อาจจะใช้คัตเตอร์หรือ กรรไกรได้เลยนะคะอันนี้ ตัดด้านนี้ออกนะคะ ตัวนี้ด้วยนะคะก็คือตัดให้ชิดขอบนะคะขอบชิ้นงานของเราเลย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ นะคะส่วนด้านนี้ก็ตัดออกให้ชิดขอบนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะส่วนโค้งตัวนี้ใช้กรรไกรเก็บได้เลยนะคะ ตัดขอบ นะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเวลาเราใช้คัตเตอร์เนี่ยบางทีขอบอาจจะไม่เรียบนะคะ ให้นักศึกษาใช้กรรไกรช่วยตัดขอบให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะเพราะฉะนั้นชิ้นงานที่สำเร็จนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้ หลังจากที่เราเก็บนะคะตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการประกอบถุงผ้าซึ่งตอนนี้เราล้วงมือทะลุอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมีถุงผ้าที่ปิดตัวข้างในซิปตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ สังเกตเวลาปิดเนี่ยมันจะมีไม่เห็นขอบฟองน้ำแล้วนะคะที่เมื่อสักครู่ครูติดนะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะไม่มีฟองน้ำแล้วนะคะ นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือตัวที่เราจะประกอบข้างหลังนะคะคือเป็นหนังหมูนะคะ เราเตรียมนะคะหนังหมูมา1ชิ้นนะคะพอที่จะเข้าไปกับชิ้นงานตัวนี้นะคะสังเกตเวลาวาง หนังซับนะคะให้เลยจากขอบนะคะสัก1 สีโดยรอบก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีผ้าซับค่ะนะคะคือผ้าซับอีก1ชิ้นนะคะก็คือตัวนี้ แล้วผ้าซับที่วางก็เช่นเดียวกันค่ะก็ต้องพอที่เราจะประกอบตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบผ้าซับปุ๊บเนี่ยด้านไหนที่ด้านโชว์ก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการทากาวเนี่ยเราจะทากาวประมาณสัก3/4ของตัวฝากระเป๋านะคะก็คือประมาณนี้ ด้านนี้คือเราจะทากาวนะคะทั้งตัวผ้าซับแล้วก็หนังหมูนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำรายละเอียดข้างหลังกันก่อนนะคะก็คือตัวผ้าซับตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นผ้าซับเนี่ยด้านนี้ด้านโชว์นะคะครูก็จะทาด้านนี้ นะคะอันนี้ครูทากาวไปแล้วประมาณ3/4นะคะเพราะฉะนั้นเวลาวางออกมาปุ๊บสังเกตนะคะกาวก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะด้านนี้ทากาวหมดนะ ส่วนหนังหมูที่เป็นตัวซับข้างนอกสุดเลยด้านนอกสุดนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะครูก็ด้านนี้ด้านโชว์นะคะครูก็จะทากาวด้านนี้ นะคะ ตัวนี้ซึ่งจะไปประกอบกับผ้าซับนะคะก็คือครึ่งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น เวลาวางอย่างนี้ปุ๊บนะคะ ประมาณนี้จากส่วนนี้นะคะก็คือส่วนที่ครูทากาวนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ครูทากาวตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาทั้งสองชิ้นประกบเข้าด้วยกันนะคะอันนี้คือผ้าซับนะคะ เราก็ประกอบเข้ากับตัว ตัวนี้เลยนะคะวางตามตำแหน่งที่เราทากาวนะคะก็กดนะคะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะตัดนะคะตัดผ้าซับออกให้มันเท่ากับหนังซับของเรานะคะก็คือตัวนี้นะคะเพราะเมื่อกี้ครูเผื่อให้ นะคะก็คือตัดเท่ากับตัวนี้ก่อนนะคะ เพื่อเวลาเราวางจะได้แบบว่าโอเคตัวซับหนังหมูจะเป็น ตัวซับแค่นี้นะคะ หรือบางคนจะตัดเท่ากับหนังหมูเลยก็ได้ค่ะแต่เวลามันประกอบปุ๊บเนี่ยบางทีมันจะไม่เท่านะคะ ให้เราเผื่อตัวผ้าซับนะคะ เยอะกว่าหนังหมูก็ได้นะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บสังเกต ด้านนี้ก็จะเป็นตัวที่ เป็นผ้าซับที่เราโชว์นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรารูดซิปมาปุ๊บเนี่ยจะเจอผ้าซับด้านนี้นะคะส่วนด้านนี้จะเป็นด้านที่โชว์นะคะส่วนใครที่ใช้หนังนะคะซึ่งไม่ใช่หนังซับเนี่ยเป็นหนัง ออยหรือจะเป็นหนังของตัวกระเป๋าที่เราใช้ทำคือจะใช้หนังประกบหนังสองด้านเนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นหนังแทนนะคะ ตัวนี้ใครจะทำรายละเอียดตัวนี้ก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าด้านปลายตัวนี้นะคะให้นักศึกษาเว้นไว้ค่ะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปประกอบนะคะตัวกระดุมอยู่ด้านนี้นะคะ ตัวนี้นะคะพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะเอาตัวนี้นะคะ ตัวฝากระเป๋าซึ่งเราทำเสร็จแล้วนะคะมาวางค่ะ แล้วค่อยมาดูนะคะว่าตำแหน่งที่เราจะทากาวเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็วาดเลยนะคะอันนี้ ตัวนี้ อยู่ด้านนี้นะคะ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่เราจะทากาวเพราะฉะนั้นเราทากาวนะคะ ตัวผ้าเนี่ยเราทากาวประมาณนี้นะคะประมาณ3/4อยู่ประมาณนี้ครูก็จะทากาวประมาณนี้นะคะ ด้านนี้นะคะประมาณนี้นะคะแต่ทากาว ตัวที่เป็นตัวซิปตัวนี้นะคะกับตัวนี้ที่เราประกอบหนังหมูเรียบร้อยแล้วเราไม่ได้ทาทั้งหมดนะคะเราจะทาเฉพาะขอบนะคะประมาณนี้ นะคะ ก็คือทาขอบตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะเข้าไปสัก1/4ก็ได้ค่ะนะคะเมื่อกี้เราทาประมาณนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะทากาวประมาณ3/4 สามด้านนะคะคือด้านนี้นะคะ แล้วก็คือด้านนี้ นะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปทากาวกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะเปื้อนนะคะเอานี้ออกก่อน ทาประมาณสัก1/4หรือ1 เซนก็ได้ค่ะบางคนบอกว่ามันน้อยไปเอาเซนหนึ่งได้ไหมก็ได้นะคะแต่ห้ามทาเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้เราจะล้วงอยู่นะคะตัวนี้เราไม่ได้ทาทั้งหมดนะ ตัวนี้เนาะ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ อย่างนี้นะคะ ทาเฉพาะขอบนะคะ ตัวนี้สังเกตทากาวครูจะทาแค่ริมๆนะคะประมาณนี้ นะคะก็รอกาวแห้งนะคะ เราก็จะมาทากาวด้านนี้นะคะ อันนี้เราจะทาค่อมแบบนี้ก็ได้นะคะนี้ยาวไปเลยนะคะให้มันค่อมเส้นนะคะแต่เวลาเราวางเนี่ย ให้เราวางตามแนวเส้นนะคะแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้มันค่อมเส้นไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ที่สำคัญนะคะเราจะต้องทาให้โดนเส้นที่เราจะประกอบนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เห็นไหมคะเวลาครูกางทากาวเนี่ยครูจะทากาวให้โดนเส้น เวลาเราวาดนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ พอแห้งนะคะนักศึกษาก็เอาชิ้นนี้ ที่เราทากาวขอบด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือตัวนี้นะคะ แล้วประกอบเข้ากับตามตำแหน่งนะคะก็คือตัวนี้ ด้านนี้นะคะ ตัวนี้ พอตัวนี้ปุ๊บนะคะ แล้วก็ไปกดตัวนี้ ขอบนะคะให้หนังแนบกันนะคะตัวนี้ ทุบเบาๆนะคะ ให้มันแนบนะคะ ตัวนี้ สังเกตนะคะสมมติว่าด้านขอบด้านข้างตัวนี้เนี่ยเวลาเราทากาวปุ๊บเนี่ยเราทากาวประมาณนี้นะคะ เราก็ไปตัดผ้าซับนะคะบริเวณนี้ออกนะคะ ตัวนี้ นี่ครูขอทุบตัวนี้ขอบนิดหนึ่งนะคะ นะคะขอบมันจะได้เสมอกันนะคะ นะคะเวลาปุ๊บเนี่ยตัวนี้นะคะ ทาขอบด้านข้างนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะนะคะเราใช้ กรรไกรก็ได้ค่ะตัดให้มันชิดขอบนะคะตัวนี้ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะส่วนตัวนี้เราก็ไปตัดถึงแค่ ตำแหน่งที่เรา ทากาวไว้นะคะ ก็คือประมาณนี้ เมื่อกี้ครูทากาวถึงแค่นี้ใช่ไหมคะครูก็เบี่ยงออกนะคะ ส่วนด้านนี้ครูทากาวถึงแค่นี้ครูก็ตัดนะคะประมาณนี้เพราะว่าตำแหน่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตอกไว้นะคะเพื่อเวลาเราประกอบกับตัวกระเป๋าปุ๊บเนี่ย จะได้ง่ายนะคะก็คือตัวนี้ นะคะอันนี้ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือฝั่งนี้นะคะยังไม่ต้องตัดก็ได้ค่ะนะคะหลังจากที่เรามาร์กตำแหน่งกระดุมแม่เหล็กเนี่ย เราค่อยประกอบนะคะอันนี้ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะให้นักศึกษาตอกนะคะ ต่อขอบด้านนี้ นะคะ วาดมา18นะคะ ตัวนี้เราก็ ตัวนี้นะคะก็คือตอกสองข้างตัวนี้ไว้ก่อนนะคะแต่ว่ายังไม่ต้องเย็บนะคะหลังจากที่เราทำชิ้นนี้เสร็จแล้วนะคะก็รอค่ะ เพื่อไปประกอบเข้ากับตัวยืดข้างนะคะซึ่งเราจะสร้างแบบถัดไปนะคะของวันของชั่วโมงถัดไปนะคะก็คือตัวนี้นะคะก็ให้ถึงขั้นตอนตัวนี้ก่อนนะคะหลังจากที่เราประกอบนะคะแล้วเราค่อยประกอบนำชิ้นตัวนี้นะคะประกอบเข้ากับตัวยืดข้างตัวนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะสร้างแบบ ต่อจากขั้นตอนตัวนี้นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ